อย่าพูด5ประโยคนี้กับลูกหลานเมื่อเข้าสู่วัยชรา เพราะอาจนำพาปัญหา โดยไม่ตั้งใจสวัสดีค่ะพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านเล็กๆหลังนี้ สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกซึ้งมีความหมายและอบอวลด้วยความห่วงใยสำหรับผู้สูงอายุทุกคนในวันนี้ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาร่วมรับฟังบทเรียนเล็กๆที่มีความหมายยิ่งใหญ่เกี่ยวกับคำพูดที่อาจดูเหมือนไม่มีพิษภัยแต่แท้จริงแล้วสามารถทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชราอาการเจ็บปวดทางร่างกายที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาไม่ได้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เราต้องเผชิญแต่ยังมีบาดแผลที่เกิดจากคำพูดและท่าทีที่ไม่เหมาะสมจากคนในครอบครัว ซึ่งบางครั้งเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สามารถสร้างความเสียหายอย่าง ใหญ่หลวงต่อหัวใจของผู้สูงอายุได้อย่างที่หลายคนอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนหลายท่านอาจไม่รู้ตัวว่าคำพูดที่หลุดออกมาจากปากในช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนแอหรือเจ็บปวดนั้นกำลังทำให้ลูกหลานเกิดความรู้สึกผิดหวังและห่างเหินได้อย่างรวดเร็วความเจ็บป่วยที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ร่างกายอ่อนแอลงและต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอย่างใกล้ชิดแต่การสื่อสารที่ไม่ถูกต้องกลับยิ่งผลักให้ผู้สูงอายุต้องเผชิญกับความเหงาและความโดดเดี่ยวอย่างไม่รู้ตัวนอกจากอาการทางกายแล้วใจของผู้สูงอายุก็ต้องได้รับการดูแลอย่างละเอียดอ่อนคำพูดบางประโยคที่ มีเจตนาดีแต่ขาดความระมัดระวังอาจกลายเป็นเหมือนมีดที่ทิ่มแทงจิตใจจนยากที่จะรักษาในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง5ประโยคที่ไม่ควรพูดกับลูกหลานอย่างเด็ดขาดเพราะคำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายความรู้สึกของลูกหลานแต่ยังทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ที่อาจไม่สามารถแก้ไขได้ในอนาคตหากคุณคือผู้สูงอายุที่อยากรักษาความรักและความเข้าใจในครอบครัวหรือเป็นผู้ที่กำลังดูแลผู้สูงอายุและต้องการเรียนรู้วิธีการสื่อสารอย่างถูกต้องเพื่อสร้างความอบอุ่นและความสงบสุขในบ้านเราขอเชิญคุณกดติดตามช่องดูแลผู้สูงอายุเพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตของทุกคนในครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักใช้คำพูดอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้คำพูดที่ควรจะเป็นกำลังใจกลับกลายเป็นเครื่องมือทำร้ายจิตใจเพราะในวัยชราทุกคำพูดมีน้ำหนักและความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าช่วงวัยอื่นๆอย่าปล่อยให้คำพูดที่ไม่ระวังเป็นสาเหตุของความแตกแยกในครอบครัวที่คุณรักที่สุดเราต้องเข้าใจว่าในวัยนี้สุขภาพที่เปราะบางทำให้ความรู้สึกไวต่อคำพูดและอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นความเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บไม่เพียงพอแต่การขาดความเข้าใจและ ความรักจากคนในครอบครัวยิ่งเป็นแผลที่ลึกและยากเยียวยาเราทุกคนจึงต้องระมัดระวังและใส่ใจในการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดกับผู้สูงอายุเพราะเพียงคำพูดเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ทั้งในทางบวกและลบฉะนั้นมาเรียนรู้และหลีกเลี่ยง5ประโยคที่ทำร้ายใจผู้สูงอายุเหล่านี้เพื่อให้บ้านของเราเป็นที่ที่อบอุ่นปลอดภัยและเต็มไปด้วยความรักแทนที่จะเป็นแหล่งของความทุกข์และความเหงาเพราะทุกคนสมควรได้รับความรักและความเคารพอย่างแท้จริงในช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดของชีวิตขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่อง ดูแลผู้สูงอายุเพื่อรับสาระดีๆที่ช่วยให้ชีวิตของทุกคนในครอบครัวดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดิฉันอยากเล่าถึงความจริงอันแสนเจ็บปวดของผู้สูงอายุหลายท่านที่ต้องเผชิญกับความเหงาและความโดดเดี่ยวที่เพิ่มขึ้นในวัยชราแม้ว่าจะมีเงินทองมากมายแต่กลับไม่อาจทดแทนความอบอุ่นของครอบครัวได้หลายครั้งที่ผู้สูงอายุเลือกที่จะจ้างคนมาดูแลเพราะไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกหลานและคิดว่าการมีคนดูแลจะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นแต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามเมื่อไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีบทสนทนา ไม่มีรอยยิ้มจากคนที่รักในบ้านใหญ่ที่เงียบเหงานั้นกลับกลายเป็นที่ที่ทำให้จิตใจรู้สึกอ้างว้างและเหงาอย่างสุดซึ่งอาการเจ็บป่วยที่มาพร้อมกับวัยชรานั้นไม่ได้มีแค่ร่างกายที่ทรุดโทรมแต่หัวใจของผู้สูงอายุก็ต้องการการเยียวยาอย่างมากคำพูดที่เราพูดออกไปในช่วงเวลานั้นอาจกลายเป็นแผลลึกในใจที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาแต่สามารถรู้สึกได้ด้วยหัวใจความรักและความเอาใจใส่ที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุต้องการมากกว่าสิ่งของหรือเงินทองแม้แต่ความช่วยเหลือที่ดีที่สุดก็ยังไม่เท่ากับการได้รับความอบอุ่นจากลูกหลานในบ้านที่เต็มไปด้วยความรักนั้นเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขให้กับผู้สูงอายุมากกว่าการมีผู้ดูแลเพียงอย่างเดียวแต่ในความเป็นจริงมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่รู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังแม้ว่าจะมีคนดูแลกายแต่กลับขาดการดูแลใจซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวลึกลงไปในใจแม้จะมีคนมาอยู่ใกล้แต่ถ้าขาดความรักความเข้าใจและความเอาใจใส่แท้จริงก็ไม่ต่างจากการอยู่คนเดียวเลยผู้สูงอายุหลายคนเล่าว่าการไม่ได้รับการพูดคุยหรือฟังเรื่องราวจากลูกหลานเหมือนกับการถูกลืมหรือถูกมองข้ามซึ่ง เป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจมากกว่าความเจ็บป่วยทางกายเสียอีกสิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องตระหนักว่าการดูแลผู้สูงอายุไม่ได้หมายถึงแค่การดูแลเรื่องสุขภาพเท่านั้นแต่รวมถึงการดูแลจิตใจและอารมณ์ด้วยการสื่อสารที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความอดทนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่าและยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ปัญหาของผู้สูงอายุแต่เป็นปัญหาของสังคมที่เราทุกคนต้องร่วมกันแก้ไขเพื่อให้ทุกชีวิตที่เข้าสู่วัยชราได้มีความสุขอย่างแท้จริงหากเรายังปล่อยให้ความเหงาและความโดดเดี่ยวดำเนินต่อไปเรื่อยๆจะยิ่งทำให้สุขภาพจิตของผู้สูงอายุแย่ลงและนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ในฐานะสมาชิกในครอบครัวหรือผู้ดูแลเราควรให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเปิดกว้างสำหรับผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยฟังเรื่องราวในอดีตหรือแค่การนั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงียบๆก็สามารถช่วยลดความเหงาและเพิ่มความรู้สึกว่าพวกเขายังมีความหมายและได้รับการยอมรับในครอบครัวได้อย่างมากเราควรตระหนักว่าในวัยชรานั้นความรักและความเข้าใจเป็นยาที่ดีที่สุดที่จะช่วยเยียวยาแผลใจที่คำพูดและการกระทำที่ไอ ไม่ระมัดระวังอาจสร้างขึ้นมาได้ฉะนั้นขอให้ทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ลองย้อนคิดและพิจารณาวิธีการสื่อสารและดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวของตนเองด้วยความรักและความเมตตา เพื่อให้พวกเขาได้มีชีวิตที่มีคุณค่า และเต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวันของชีวิตสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและหวังว่าข้อความนี้จะช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลทั้งกายและใจของผู้สูงอายุและขอเชิญติดตามช่องดูแลผู้สูงอายุเพื่อรับความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มความสุขในครอบครัวของทุกท่านต่อไป เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยเฉพาะ อย่างยิ่งเมื่อก้าวเข้าสู่วัยชราสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นและสร้างปัญหาลึกซึ้งมากที่สุดก็คือคำพูดที่ไม่ได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบบ่อยครั้งที่ผู้สูงอายุด้วยความรักและความหวังดีอาจพูดในสิ่งที่ทำร้ายจิตใจของลูกหลานโดยไม่ได้ตั้งใจคำพูดที่มองดูเหมือนไม่มีพิษภัยกลับกลายเป็นเหมือนมีดแหลมที่กรีดลึกลงในใจและทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นกลายเป็นความห่างเหินได้ในหลายครอบครัวคำพูดเหล่านี้มักเกิดจากความรู้สึกผิดหวังความเครียดหรือความเหนื่อยล้าของผู้สูงอายุที่สะสมมานาน และเมื่อออกมาทางคำพูดก็มักจะทำให้ลูกหลานรู้สึกเจ็บปวดและไม่เข้าใจ ซึ่งส่งผลให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยมากขึ้นเรื่อยๆตัวอย่างเช่นการเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นการกล่าวโทษหรือพูดจาดูถูกที่เกิดจากความคาดหวังที่ไม่สมจริงคำพูดเหล่านี้อาจทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีค่าและไม่มีทางที่จะเป็นที่ยอมรับในสายตาผู้เป็นพ่อแม่ซึ่งส่งผลให้เกิดความเครียดและความกดดันทางใจอย่างหนักในลูกหลานหลายครั้งที่ลูกหลานต้องพยายามอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับหรือกำลังใจที่เพียงพอจากผู้สูงอายุ สถานการณ์นี้ก่อให้เกิดความรู้สึกเหินห่างและความเศร้าในใจของทั้งสองฝ่ายผู้สูงอายุอาจไม่รู้ตัวว่าคำพูดของตนเองทำร้ายจิตใจลูกหลานมากแค่ไหนและลูกหลานก็ไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือทำร้ายใจผู้เป็นพ่อแม่การสื่อสารที่ขาดความเข้าใจจึงเป็นสาเหตุสำคัญของความแตกแยกในครอบครัวเมื่อเวลาผ่านไปความเจ็บปวดที่สะสมเหล่านี้อาจกลายเป็นบาดแผลลึกที่ยากจะเยียวยาและบางครั้งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นได้นอกจากนี้ความเจ็บป่วยทางร่างกายของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นตามวัยก็ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจและอารมณ์ด้วยหลายครั้งที่ความอ่อนแอทางกายทำให้ผู้สูงอารมณ์แปรปรวนมากขึ้นและอาจแสดงออกด้วยคำพูดหรือพฤติกรรมที่รุนแรงกว่าปกติความเข้าใจและความอดทนจากลูกหลานจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นลูกหลานควรพยายามฟังและทำความเข้าใจความรู้สึกของผู้สูงอายุแม้ว่าคำพูดบางคำอาจฟังดูเจ็บปวดหรือไม่เหมาะสม แต่การพยายามเห็นใจและตอบสนองด้วยความรักและความอดทนจะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ นอกจากนี้ผู้สูงอายุก็ควรเรียนรู้ที่จะควบคุมคำพูดของตนเองและพิจารณาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อความรู้สึกของลูกหลานควรเลือกใช้คำพูดที่เป็นกำลังใจและแสดงความรักแทนที่จะเป็นคำวิจารณ์หรือการเปรียบเทียบที่ทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่าในใจคนฟังการสื่อสารที่ดีในครอบครัวควรเน้นที่ความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยชราที่ต้องการความรักความเอาใจใส่และความเข้าใจมากขึ้นกว่าช่วงวัยอื่น ฮ่าฮ่า ในฐานะสมาชิกครอบครัวทุกคนควรพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วยการพูดคุยเปิดใจรับฟังกันและกันอย่างจริงใจและหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจหรือก่อให้เกิดความขัดแย้งการให้อภัยและการปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตจะช่วยให้ครอบครัวแข็งแรงและพร้อมเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้ด้วยความรักและความสามัคคีอย่างแท้จริงเมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิตสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จหรือทรัพย์สินใดๆแต่คือความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจที่เรามีกับคนที่เรารัก โดยเฉพาะกับลูกหลานที่เป็นสายสัมพันธ์สำคัญในชีวิตของเราขอให้ทุกคนได้ตระหนักและใส่ใจในการใช้คำพูดเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเพราะคำพูดที่อ่อนโยนและอบอุ่นสามารถสร้างความสุขและความสงบในใจของคนที่เรารักได้อย่างมหาศาลและเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ครอบครัวของเรายืนหยัดและก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกันได้อย่างแข็งแรงและมั่นคงเรื่องราวของแม่หงสะท้อนถึงความจริงที่เจ็บปวดอย่างลึกซึ้งในชีวิตผู้สูงอายุที่หลายคนอาจไม่เคยพูดถึงแม่หงเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและทุ่มเทให้กับครอบครัวตลอดชีวิตของเธอ แต่กลับต้องเผชิญกับผลกระทบของคำพูดที่ไม่ระมัดระวังและความขัดแย้งที่สืบเนื่องมายาวนานในครอบครัวคำพูดที่แฝงไปด้วยความคาดหวังสูงและความไม่พอใจถูกส่งผ่านจากแม่สู่ลูกโดยเฉพาะกับลูกสาวคนสุดท้องที่ชื่อแหม่มแม่หงมักเปรียบเทียบแหม่มกับพี่ชายทั้งสองที่ประสบความสำเร็จมากกว่าด้วยถ้อยคำที่ทำให้แหม่มรู้สึกด้อยค่าและไม่เป็นที่ยอมรับแม้แหม่มจะพยายามทำงานหนักและดูแลครอบครัวอย่างดีที่สุดแต่ก็ยังไม่เคยได้รับคำชื่นชมหรือความรักอย่างที่ควรจะเป็นการเปรียบเทียบและคำวิจารณ์ที่รุนแรงนี้ไม่ได้เพียงทำลายความมั่นใจของแหม่มเท่านั้นแต่ยังสร้างความแตกแยกในความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกอย่างลึกซึ้งไปอีกด้วยแม้เวลาจะผ่านไปนานปีเดือนเปลี่ยนแปลงแม่หงก็ยังไม่ละทิ้งนิสัยการพูดถึงอดีตที่ทำร้ายจิตใจลูกๆอยู่เสมอลูกๆจึงเริ่มเก็บตัวและรักษาระยะห่างจากแม่ความอบอุ่นและความใกล้ชิดที่เคยมีค่อยๆลดน้อยลงจนทำให้บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยความเงียบเหงาและความเศร้าโศกที่ไม่อาจเยียวยาได้แม้แต่ตอนที่แม่หงเจ็บป่วยและต้องนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลลูก ฮ่าฮ่า ก็ยังห่างเหินกันอยู่แม้จะส่งเงินและดูแลในเรื่องของความจำเป็นพื้นฐานแต่สิ่งที่แม่หงต้องการจริงๆคือความรักความอบอุ่นและความเข้าใจที่เธอเคยผลักไสไปด้วยคำพูดที่เจ็บปวดคำพูดที่แม่หงเคยคิดว่าจะเป็นบทเรียนให้ลูกหลานกลับกลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในใจและสร้างความห่างเหินที่ยากจะเชื่อมโยงกลับคืนมาได้เรื่องราวของแม่หงเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าสำหรับทุกคนที่มีครอบครัวและต้องการรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนคำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิดมันสามารถสร้างหรือทำลายได้เพียงแค่เสี้ยววินาที การพูดจาด้วยความรักและเห็นใจจะช่วยสร้างสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจและทำให้ครอบครัวเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยและอบอุ่นในทางกลับกันคำพูดที่ทำร้ายหรือเปรียบเทียบจะกลายเป็นกำแพงที่กีดขวางความรักและความเข้าใจในวัยชราที่ต้องการความสงบและความรักมากที่สุดเราควรระวังคำพูดทุกคำที่ใช้กับคนที่เรารักโดยเฉพาะลูกหลานที่เป็นสายสัมพันธ์สำคัญในชีวิตของเราการให้อภัยและปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและสร้างความสงบสุขให้กับหัวใจ การเรียนรู้ที่จะพูดในสิ่งที่สร้างกำลังใจแทนคำวิจารณ์และความคาดหวังที่ไม่สมจริงจะช่วยให้ครอบครัวมีความสุขและใกล้ชิดกันมากขึ้น แม่หงในวัยสุดท้ายของชีวิตเธอได้ตระหนักถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขแต่เวลาที่เสียไปไม่สามารถนำกลับคืนมาได้เรื่องราวของเธอจึงเป็นเสียงเตือนใจให้เราทุกคนเห็นคุณค่าของคำพูดและการสื่อสารในครอบครัวก่อนที่จะสายเกินไปอย่าปล่อยให้คำพูดที่ไม่ ระมัดระวังทำลายความรักที่มีค่าในครอบครัวของเราจงเลือกใช้คำพูดที่อบอุ่นและให้กำลังใจเสมอเพื่อให้ครอบครัวของเราเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากกลับมาและเป็นที่ที่หัวใจได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริงความรักและความเข้าใจเป็นสิ่งที่ไม่อาจประเมินค่าได้แต่สามารถสัมผัสได้ในทุกคำพูดและการกระทำของเราในทุกวันขอให้เราทุกคนเรียนรู้ที่จะใช้คำพูดอย่างชาญฉลาดและมีเมตตาเพื่อสร้างความสุขและความสงบในครอบครัวที่เรารักที่สุดนี้ เรื่องราวของคุณโฮวาเป็นบทเรียนที่สะเทือนใจและมีพลังมากในแง่ของผลกระทบจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวังและการขาดความเข้าใจในครอบครัวคุณโฮวาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและทุ่มเทต่อครอบครัวมาตลอดชีวิตแต่การสื่อสารที่ไม่เหมาะสมและคำพูดที่เจ็บปวดได้ทำลายความสัมพันธ์กับลูกสาวคนสุดท้องอย่างลึกซึ้งแม่โฮวามักเปรียบเทียบและวิจารณ์ลูกสาวด้วยถ้อยคำที่สร้างความรู้สึกด้อยค่าและไม่เป็นที่ยอมรับในสายตาของลูกแม้ลูกสาวจะพยายามดูแลและตอบแทนแม่ด้วยความรักและความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ความเจ็บปวดจากคำพูดเหล่านั้นกลับทำให้ลูกสาวรู้สึกห่างเหินและไม่กล้าแสดงออกถึงความรักที่แท้จริงการที่แม่โฮวายังคงพูดถึงอดีตและความผิดพลาดของลูกอย่างไม่หยุดหย่อนยิ่งเป็นการผลักดันให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวจางหายและมีรอยแยกที่ยากจะเยียวยาแม้เมื่อแม่โฮวาป่วยหนักและต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลลูกสาวยังคงรักษาระยะห่างและไม่สามารถสื่อสารความรักอย่างเต็มที่ได้เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าคำพูดที่ไม่ระมัดระวังสามารถสร้างบาดแผลที่ลึกซึ้งและส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คนที่เรารักได้มากเพียงใด คำพูดที่เราคิดว่าอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือพูดออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจอาจกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์และความอบอุ่นในครอบครัวไปตลอดกาลบทเรียนจากชีวิตของคุณโฮวาเตือนให้เราระวังและใส่ใจในถ้อยคำที่ใช้กับคนในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ครอบครัวต้องการความรักความเข้าใจและความเห็นใจมากที่สุดในวัยชราที่ความเปราะบางทางร่างกายและจิตใจเพิ่มมากขึ้นความรักและการสื่อสารที่อบอุ่นสามารถช่วยบรรเทาความเหงาและความทุกข์ใจได้อย่างมาก ในทางกลับกันคำพูดที่ไม่ตั้งใจและรุนแรงอาจทำให้ความสัมพันธ์แตกสลายและส่งผลให้เกิดความโดดเดี่ยวและความทุกข์ทรมานที่ยากจะเยียวยาได้นอกจากนี้เรื่องราวของคุณโฮวายังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการให้อภัยและการปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตการยึดติดกับความผิดและความโกรธเกรี้ยวจะทำให้เกิดกำแพงที่แบ่งแยกครอบครัวและทำลายความสุขร่วมกันในปัจจุบันการเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับฟังและเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืนมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวที่มีสมาชิกหลากหลายวัยและประสบการณ์การให้กำลังใจและคำพูดที่แสดงออกถึงความรักและความห่วงใยจะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจและสร้างความอบอุ่นที่แท้จริงเรื่องราวของคุณโฮวาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครแต่คำพูดของเราก็สามารถสร้างบาดแผลได้ลึกและยาวนานกว่าที่คิด ดังนั้นจึงควรใช้ความระมัดระวังและใส่ใจในทุกถ้อยคำที่พูดออกไปเพื่อปกป้องความสัมพันธ์และความสุขในครอบครัวของเราในระยะยาวความรักและความเข้าใจคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต และคำพูดที่มีความรักและความเมตตาจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงแม้ผ่านเวลายาวนานหรือผ่านความยากลำบากใดๆก็ตามขอให้เราทุกคนเรียนรู้จากบทเรียนนี้และใช้ชีวิตด้วยความรักความเคารพและความเข้าใจในครอบครัวของเราเพราะเมื่อความรักและความเข้าใจอยู่รวมกันครอบครัวจะกลายเป็นที่ที่อบอุ่นปลอดภัยและเป็นที่พักใจที่แท้จริงสำหรับทุกคนในทุกช่วงเวลาของชีวิตผมมีอายุเกิน 70 ปีผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและบทเรียนชีวิตมากมาย สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งหมดคือความสำคัญของความเงียบและการให้อภัยในครอบครัวที่มีต่อความสงบสุขและความรักที่แท้จริงเรื่องราวของคุณอุตสาห์เพื่อนเก่าของผมเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงผลกระทบของความไม่เข้าใจและคำพูดที่ไม่ระมัดระวังในครอบครัวคุณอุตสาห์เห็นครูผู้มีความคิดเป็นระบบและเข้มงวดกับครอบครัวอย่างมากแต่สามีของเธอคุณชาญเป็นคนสุภาพและรักครอบครัวอย่างลึกซึ้งทว่าการสื่อสารระหว่างพวกเขามีปัญหามาตลอด และผลกระทบนี้ก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อครอบครัวมีลูกชายสองคนที่โตแล้วและมีครอบครัวของตัวเองแม้ว่าลูกๆจะเติบโตและแยกย้ายไปมีชีวิตของตนเองแต่บรรยากาศในบ้านกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเครียดจากเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขคุณอุตส่าห์หมักหมมและพูดถึงเรื่องเก่าๆอย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้ลูกๆเริ่มห่างเหินและลดการติดต่อสื่อสารกับแม่ไปเรื่อยๆแม้ว่าแม่จะยังได้รับเงินช่วยเหลือจากลูกๆแต่ความเอาใจใส่และความอบอุ่นที่หวังไว้กลับขาดหายไป อาหารมื้อครอบครัวที่เคยอบอุ่นกลายเป็นเรื่องที่หายาก และการสนทนาที่เต็มไปด้วยความรักก็แทบไม่มีอีกเลย ความเจ็บปวดนี้ทำให้แม่อุตสาเริ่มตระหนักถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นและรู้สึกว่าตัวเองได้ผลักไสลูกๆให้ห่างออกไปโดยไม่ตั้งใจเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งและคำพูดที่ไม่สมควรที่ถูกพูดซ้ำๆสามารถสร้างรอยแผลลึกในใจและทำลายความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นแหล่งความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันนอกจากนี้เรื่องราวยังสะท้อนถึงคำสอนของคนโบราณที่ว่าครอบครัวที่มีความสามัคคีความสุขก็จะตามมา แต่หากเรายังคงเก็บความแค้นในใจและไม่ยอมปล่อยวางก็เหมือนกับการสร้างกำแพงที่แบ่งแยกครอบครัวและทำให้คนที่เรารักกลายเป็นคนที่ห่างเหินที่สุดความเงียบที่เกิดขึ้นในครอบครัวไม่ใช่เพียงแค่การขาดเสียงพูดคุยแต่ยังเป็นความว่างเปล่าทางใจที่ทำร้ายจิตใจคนที่อยู่อาศัยด้วยกันเรื่องราวนี้ เป็นการเตือนใจอย่างแรงกล้าว่าความรักความเข้าใจและการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะรักษาครอบครัวให้มั่นคงและแข็งแรงต่อไปได้แม้ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความผิดหวังเราต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เรารักเพราะถ้าหากเราละเลยที่จะใส่ใจในคำพูดและการกระทำของเราอาจทำให้เกิดความเจ็บปวดและความห่างเหินที่ยากจะแก้ไขในภายหลังคำพูดที่อบอุ่นและการให้กำลังใจสามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างความสุขและความมั่นคงในครอบครัว ในขณะที่คำพูดที่รุนแรงและตำหนิอย่างไม่จำเป็นจะเป็นเหมือนดาบที่แทงใจและสร้างรอยแผลลึกที่อาจไม่เคยหายไปการให้อภัยจึงเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้แก่กันและกันในครอบครัวเป็นการเปิดโอกาสให้ความรักได้ฟื้นคืนและสายสัมพันธ์ได้กลับมาเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวของคุณอุตสาหึงเป็นบทเรียนที่เตือนให้เราทุกคนตระหนักถึงพลังของคำพูดและการกระทำของเราในครอบครัวอย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดในอดีตกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกแต่จงใช้ความรักความเข้าใจ และความเมตตาในการเยียวยารักษาความสัมพันธ์เพื่อให้ครอบครัวของเราเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับทุกคนในทุกช่วงเวลาของชีวิตขอให้เราเรียนรู้ที่จะเดินช้าๆรักกันมากขึ้นและเปิดใจรับฟังกันมากขึ้นเพื่อสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุขอย่างแท้จริงเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชราหลายครั้งที่คำพูดและการกระทำของเรากลายเป็นสิ่งที่สะท้อนความสัมพันธ์ภายในครอบครัวอย่างชัดเจน คำพูดที่เราเลือกใช้มีพลังมากกว่าที่หลายคนคิด เพราะมันสามารถสร้างหรือทำลายความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งความรักความเข้าใจและความเมตตาเป็นสิ่งที่เราควรยึดมั่นมากที่สุดในครอบครัวโดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปและความเปราะบางทางร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุเริ่มชัดเจนขึ้น เรื่องราวชีวิตของผู้สูงอายุหลายคนได้เผยให้เห็นว่าคำพูดที่ดูเหมือนเล็กน้อยหรือไม่สำคัญในเวลาหนึ่งอาจกลายเป็นรอยแผลลึกที่ส่งผลกระทบอย่างยาวนานต่อความรู้สึกและความสัมพันธ์ในครอบครัวได้การเผชิญกับความเจ็บป่วยและความอ่อนแอในวัยชรานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ความเจ็บปวดทางกายและใจมักจะเกิดขึ้นพร้อมกันและหากขาดการสื่อสารที่ดีความรู้สึกโดดเดี่ยวและถูกทอดทิ้งก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจผู้สูงอายุการได้รับคำพูดที่อ่อนโยนและให้กำลังใจจะช่วยเติมเต็มจิตใจและบรรเทาความเจ็บปวดเหล่านั้นได้อย่างมหาศาล แต่คำพูดที่ไม่ระมัดระวังหรือคำตำหนิที่รุนแรงสามารถทำลายความหวังและความสัมพันธ์จนแทบไม่มีโอกาสฟื้นคืนมาได้ เรื่องราวของผู้สูงอายุหลายคนที่ถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับความโดดเดี่ยวแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เป็นภาพสะท้อนที่น่าสลดใจและเตือนใจเราอย่างแรงกล้าว่าความรักและความเข้าใจต้องเป็นรากฐานที่มั่นคงของทุกครอบครัวผู้สูงอายุมักต้องการมากกว่าสิ่งใดคือความรักและการดูแลเอาใจใส่ที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การสนับสนุนทางการเงินหรือการช่วยเหลือทางกายภาพเท่านั้นพวกเขาต้องการความอบอุ่นจากคำพูดที่แสดงออกถึงความรักความห่วงใยและความเคารพอย่างแท้จริงการฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้สูงอายุอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเสมอ คำพูดที่ชวนให้กำลังใจและความอดทนสามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในบ้านให้เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นในขณะที่คำพูดที่ขาดความเห็นอกเห็นใจและการตำหนิอย่างไม่สมเหตุสมผลสามารถสร้างความแตกแยกและความเจ็บปวดที่ยากจะเยียวยาได้แม้ว่าความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความรักด้วยคำพูดและการกระทำที่เอาใจใส่และเคารพในความเป็นมนุษย์ของพวกเขาได้ การดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงออกถึงความรักและความกตัญญูต่อคนที่เคยดูแลเรามาตลอดชีวิตการใช้คำพูดที่อบอุ่นและให้กำลังใจจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่าและเป็นที่รักแม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากและความเปลี่ยนแปลงในวัยชราสิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะพูดด้วยใจและระวังคำพูดของเราเพราะคำพูดที่ดูเหมือนเล็กน้อยอาจกลายเป็นแผลเป็นในใจที่ลึกซึ้งการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขจึงขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญกับคำพูดและการสื่อสารที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ผู้สูงอายุต้องการความรักและความเข้าใจอย่างแท้จริงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่อาจซื้อหาได้ด้วยเงินทองแต่เกิดจากความเอาใจใส่ความเคารพและการสื่อสารที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัวขอให้เราทุกคนใส่ใจและระมัดระวังคำพูดของตนเองเพื่อไม่ให้เกิดรอยแผลในใจของคนที่เรารักและเพื่อสร้างครอบครัวที่เป็นที่พักพิงที่อบอุ่นปลอดภัยและเต็มไปด้วยความรักตลอดไปในท้ายที่สุดความรักและความอบอุ่นที่แท้จริงในครอบครัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุหรือสิ่งของที่จับต้องได้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เราสร้างด้วยหัวใจด้วยคำพูดที่อบอุ่นและการกระทำที่แสดงถึงความห่วงใยและความเข้าใจซึ่งกันและกันในทุกช่วงเวลาของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยชราที่ซึ่งผู้สูงอายุต้องการความรักและความเห็นใจมากที่สุดเพราะนั่นคือเวลาที่พวกเขาเปราะบางที่สุดและต้องการความมั่นคงทางใจมากที่สุดการที่เรารู้จักระมัดระวังคำพูดของตัวเองเลือกใช้คำที่อ่อนโยนและสร้างกำลังใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแข็งแรงและยั่งยืนตลอดจนสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบ และความรักที่แท้จริงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรจะมาแทนที่ได้ขอให้ทุกท่านจงหันมาสนใจและดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวอย่างเต็มที่ด้วยหัวใจที่รักและความตั้งใจจริงเพราะความสุขของพวกเขาคือความสุขของครอบครัวและเป็นความสุขของชีวิตเราเองอย่าลืมว่าคำพูดหนึ่งคำสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ดังนั้นเราควรใช้มันอย่างระมัดระวังและมีสติเสมอเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีงามนี้ไว้ตราบนานเท่านานหากท่านเห็นว่าความรักและความเข้าใจในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องดูแลผู้สูงอายุเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวของท่านขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและร่วมแบ่งปันความรู้สึกในครั้งนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ